เกิดใหม่ในวรรณะต่ำ กระแสกรรมของพระอุบาลี พระอุบาลีเป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวก พระพุทธเจ้าทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านทรงจำพระวินัย การที่พระพุทธศาสนาสืบทอดอยู่ได้ตราบเท่าทุกวันนี้ นับว่าพระอุบาลีมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เนื่องจากท่านศึกษาพระพุทธพจน์ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าตลอดเวลา กระทั่งบรรลุอรหัตผล ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษในพระวินัย และได้ถ่ายทอดอบรมสั่งสอนศิษย์จนได้ทำหน้าที่สำคัญในการรักษาพระพุทธศาสนา คือการสังคายนา ท่านเกิดในวรรณหินชาติ คือวรรณะต่ำ เมื่อครั้งเป็นฆราวาสมีอาชีพเป็นช่างกัลบก ช่างตัดผม ทำหน้าที่แต่งเกศาถวายพระเจ้าศากยะ มีความจงรักภักดีต่อเจ้าชายทุกพระองค์ เมื่อคราวที่เจ้าชายศากยะออกบวช ก็ได้ตามเสด็จออกบวชด้วย เจ้าชายศากยะได้พร้อมใจกันกราบทูลพระพุทธเจ้าให้บวชให้ช่างกัลบกอุบาลีก่อน โดยให้เหตุผลว่าจะได้ลดความถือตัวลง เพราะจะได้ไหว้พระอุบาลีซึ่งบวชก่อน เจ้าชายศากยะเป็นพวกถือตัวจัด ถ้าพวกตนบวชก่อน พระอุบาลีก็ต้องไหว้พวกตนซึ่งบวชก่อน เรียกว่าครั้งเป็นฆราวาสก็คอยรับใช้เหล่าเจ้าชายอยู่แล้ว มาบวชก็ต้องยังไหว้เหล่าภิกษุที่เป็นเจ้าชายศากยะอีก อาจไม่เป็นผลดีต่อการปฏิบัติธรรมของเหล่าภิกษุที่เป็นเจ้าชาย พระพุทธเจ้าจึงทรงบวชให้อุบาลีก่อน โดยวิธีบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในชาติหนึ่งแต่ปางก่อนของพระอุบาลีนั้น ท่านเกิดเป็นพระราชกุมารพระนามว่าจันทนะ พระราชบิดาซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์เจ้าแผ่นดินพระนามว่าอัญชสะ มีพระเดชานุภาพสูงสุด มีบริวารประมาณมิได้ มีทรัพย์มากมาย ความที่เกิดเป็นพระราชโอรสของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้ท่านเป็นคนกระด้างถือตัว ดังปรากฏในอุบาลีเถระปาทานที่ 8 พระไตรปิฎกเล่มที่ 32 ข้อ 8 ว่า เราเป็นกษัตริย์พระนามว่าจันทนะ เป็นโอรสของพระราชาองค์นั้น พระเจ้าอัญชสะ เป็นคนกระด้างเพราะความเมาด้วยชาติ และเพราะความเมาด้วยยศและโภคะ ช้าง100,000อันประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง เป็นช้างตกมันโดยฐานะสาม เกิดในตระกูลมาตังคะ ห้อมล้อมเราอยู่ทุกเมื่อ เราห้อมล้อมด้วยพลของตน ประสงค์จะประพาสอุทยาน จึงขึ้นช้างชื่อคิริมาศแล้วออกจากนคร ในการนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าเทวละ สมบูรณ์ด้วยจรณะ คุ้มครองทวารและสำรวมเป็นอันดี เดินมาข้างหน้าเรา เวลานั้นเราได้ใส่ช้างคิรินาคไปให้จับพระปัจเจกพุทธเจ้า ลำดับนั้นช้างทำเหมือนเกิดความโกรธแต่ไม่ยกเท้าขึ้น เราเห็นช้างร้องไห้ได้ทำความโกรธในพระปัจเจกพุทธเจ้า เราเบียดเบียนพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วได้ไปสู่อุทยาน ณที่นั้นเราไม่ได้ความสุขเอาเสียเลยเหมือนไฟโพลงอยู่บนศีรษะและย่อมเดือดร้อนด้วยความเร่าร้อนดังปลาติดเบ็ด แผ่นดินมีสมุทรสาครเป็นที่สุดปรากฏเหมือนไฟติดทั่วแก่เรา เราเข้าไปเฝ้าพระชนกแล้วได้กราบทูลดังนี้ว่าหม่อมฉันได้ไสช้างอันซับมันดังอสรพิษโกรธดังไฟไหม้ลามมา ผู้ฝึกแล้วไปให้จับพระปัจเจกพุทธเจ้าหม่อมเจ้ารุกรานพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นพระชินเจ้า มีเดชรุ่งเรืองพึงกลัวพระชนกตรัสว่า พวกเราชาวบุรีทั้งหมดจากพินาศเราจะขอขมาพระมุนีนั้นถ้าเราไม่ขอขมาท่านผู้มีตนอันฝึกแล้ว มีจิตตั้งมั่นภายในวันที่7แว่นแคว้นของเราจักพินาศ เจ้าชายจันทนะได้ไปขอขมาพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าได้กล่าวปลอบพระทัยบรรเทาความเร่าร้อนใจของเจ้าชายจันทนะว่า ไฟไม่ตั้งอยู่ในน้ำ พืชไม่งอกบนหินล้วน กิมิชาติ คือหนอน ไม่ดำรงอยู่ในยาพิษฉันใด ความโกรธย่อมไม่เกิดในพระพุทธฉันนั้น อันหนึ่งผืนดินไม่หวั่นไหวสมุทรสาครประมาณไม่ได้และอากาศไม่มีที่สิ้นสุดฉันใด พระพุทธใครๆทำให้กำเริบไม่ได้ฉันนั้น จากนั้นท่านได้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆจนมาถึงยุคกาลของพระพุทธเจ้าสมณโคดม ด้วยอำนาจเศษของบาปกรรมจึงมาเกิดในตระกูลต่ำหีนชาติคือตระกูลช่างตัดผมในครั้งพุทธกาลถือว่าเป็นงานของชนชั้นต่ำ และได้ออกบวชดังกล่าวแล้วพระอุบาลีได้เตือนสติชาวชนว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว เราจักบอกเนื้อความแก่ท่านตามบทที่เราเห็นแล้ว เราดูหมิ่นพระสยัมภูพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้มีจิตสงบระงับมีใจมั่นคงแล้วเพราะกรรมนั้น วันนี้จึงได้เกิดในกำเนิดที่ต่ำทราม พระอุบาลีดำรงตำแหน่งเอตทัคคะด้านทรงจำพระวินัยท่านได้กล่าวถึงพระวินัยไว้ว่า เราย่อมทรงพระวินัยอันงามเช่นกับพระศาสดาไว้ด้วยหทัย เราจักนมัสการพระวินัยในการทุกเมื่อ พระวินัยเป็นที่อาศัยของเรา พระวินัยเป็นที่ยืนเดินของเรา เราจะสำเร็จการอยู่ในพระวินัย พระวินัยเป็นโคจรของเรา ข้าแต่พระมหาวีระเจ้าเพราะฉะนั้น พระอุบาลีพูดถึงที่สุดในพระวินัยและฉลาดในสมถะ ถวายบังคมพระบาทของพระศาสดา กายต่ำเตี้ย บาปเนิ่นนานของพระละกุณฑกะภัททิยะ พระละกุณฑกะภัททิยะเป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวก พระพุทธเจ้าได้ทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านมีเสียงไพเราะ เดิมท่านชื่อว่าภัททิยะ แต่เนื่องจากมีร่างกายต่ำเตี้ย คนจึงมักเรียกท่านว่าละกุณฑกะภัททิยะ ภัททิยะผู้มีร่างกายเล็กและเตี้ย ในละกุณฑกะภัททิยะเถรปาทานที่1พระไตรปิฎกเล่มที่33ข้อที่131ท่านได้เล่าอดีตชาติและวิบากกรรมที่ทำไว้ จึงได้เกิดมามีร่างกายต่ำเตี้ยว่า ในภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้าผู้มีพระนามตามพระโคตรว่ากัสสปะเป็นเผ่าพันธุ์พรหมมีพระยศใหญ่ประเสริฐกว่านักปราชญ์ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว พระองค์ทรงยังพระศาสนาให้โชติช่วงครอบงำเดียรถีผู้หลอกลวง ทรงแนะนำเวไนยสัตว์ พระองค์พร้อมทั้งพระสาวกปรินิพพานแล้ว เมื่อพระพุทธองค์ผู้เลิศในโลกปรินิพพานแล้ว ประชุมชนเป็นอันมากที่เลื่อมใสจากทำพระสถูปของพระศาสดาเพื่อต้องการจะบูชาพระพุทธเจ้า เขาปรึกษากันอยู่อย่างนี้ว่า จักช่วยกันทำพระสถูปของพระศาสดาผู้แสวงหาพระคุณอันใหญ่ให้สูง7 โยชน์ประดับด้วยแก้ว7 ประการ ครั้งนั้นเราเป็นจอมทัพของพระเจ้าแผ่นดินแคว้นกาสี พระนามว่ากิกี ได้พูดลดประมาณที่พระเจดีย์ของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีประมาณเสียครั้งนั้น ชนเหล่านั้นได้ช่วยกันทำเจดีย์ของพระศาสดาผู้มีปัญญากว่านรชน สูงโยชน์เดียว ประดับด้วยรัตนนานาชาติตามถ้อยคำของเรา เพราะกรรมที่ทำไว้ดีนั้น และเพราะการตั้งเจตจำนงไว้ เราละร่างมนุษย์แล้ว ได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ในภพสุดท้ายในบัดนี้ เราเกิดในสกุลเศรษฐีอันมั่งคั่งสมบูรณ์มีทรัพย์มากมาย ในพระนครสาวัตถีอันประเสริฐ เราได้เห็นพระสุคตเจ้าในเวลาเสด็จเข้าพระนครก็อัศจรรย์ใจ จึงบรรพชาไม่นานก็ได้บรรลุอรหันต์ เพราะกรรมคือการลดประมาณของพระเจดีย์เราได้ทำไว้ เราจึงมีร่างกายต่ำเตี้ย ควรจะเป็นร่างกายกลม เราบูชาพระพุทธเจ้าอันสูงสุดด้วยเสียงอันไพเราะ จึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีเสียงไพเราะ ในบางแห่งกล่าวว่า ชาติที่พบพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น ท่านเกิดเป็นช่างไม้ฝีมือดี หลังจากที่พระพุทธเจ้ากัสสปะปรินิพพาน ชาวเมืองจะสร้างเจดีย์แล้วเสนอกันสูงสุดถึง7 โยชน์ แล้วก็ลดลงมาเป็น6 โยชน์ 5 โยชน์ 4 โยชน์ 3 โยชน์ 2 โยชน์ ช่างไม้รู้สึกรำคาญใจ จึงเสนอให้สร้าง1 โยชน์ เพราะถ้าสูงเกินไปจะซ่อมแซมรักษาลำบาก จึงตกลงสร้างเจดีย์สูง1 โยชน์ ด้วยวิบากที่ไปลดความสูงของพระเจดีย์เมื่อมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดม ท่านจึงมีร่างกายเตี้ย และความที่ท่านมีร่างกายเตี้ยนี้เอง ใครเห็นก็มักจะขำท่าน ในวันหนึ่ง มีการละเล่นมหรสพในเมือง คณิกานางหนึ่งนั่งรถไปกับพราหมณ์เพื่อจะเข้าเมือง ได้เห็นท่านตัวเล็ก จึงหัวเราะอย่างอดไม่ได้ ท่านกำหนดเอากระดูกฟันของนางเป็นอารมณ์ และได้บรรลุอนาคามิผล ต่อมาเมื่อได้รับโอวาทเพิ่มจากพระสารีบุตร ท่านเจริญวิปัสสนาพิจารณาตามโอวาท จนกระทั่งบรรลุอรหัตผล ท่านเป็นผู้ที่มีเสียงไพเราะ ในขณะเดียวก็มีรูปร่างเตี้ย จึงมีคนทั้งหลงไหลเสียงของท่าน ขณะเดียวกันก็ขบขันเมื่อเห็นรูปร่าง ท่านจึงกล่าวเตือนสติผู้คนเหล่านั้นว่า คนที่หมิ่นเราเรื่องรูปร่าง กับคนที่หลงไหลในเสียงของเรา มีสภาพไม่ต่างกันคือ ตกอยู่ในอำนาจฉันทราคะ พวกเขาไม่รู้จักเราจริง